สวัสดีครับ วันนี้อีกวันหนึ่งครับครับผมเหล่ากระจายเชียงตองครับ นี่ก็ตอนเที่ยงพักงานเที่ยงพอดีครับ อากาศร้อนๆก็มากินของหวานกันด้วยครับ น้ำมะพร้าว นี่น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งบด น้ำมะพร้าวใส่ลงไป เนี่ยครับ น้ำมะพร้าว ทีนี้เราก็ คั่วมะพร้าว แต่ เราจะมาขูดใส่เลย เนี่ยครับ กินง่ายๆครับ ทำกินเองที่บ้านครับ นี่นะครับผม เราก็ขูดมะพร้าวอ่อนๆนะครับ อร่อยนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ใครชอบกินมะพร้าวอ่อนๆแบบนี้ครับเนี่ยครับ แล้วก็ขูดใส่ลงไปเลย แบบง่ายๆครับ โต๊ะมันสูงไปหน่อยครับ แต่ไม่ยกขึ้นสูงก็เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เห็น ครับ นี่ครับน้ำมะพร้าวใส่ลงไปแล้ว เตรียมถ้วยเลยทีนี้ นี่ครับหมดเกลี้ยงพอดีเลยลูกหนึ่ง ทีนี้ แล้วก็ใส่น้ำเฮโรบอยลงไป ครับ จะได้มีสีสัน อร่อยอร่อย นี่ครับเป็นไงนะครับน่ากินไหมล่ะครับ เดี๋ยวลองชิมดูว่า มันหวานเข้มข้นได้ยังครับเอ้ยมันหวานพอดีพอดีนะครับ โอเคครับใช้ได้เลย ทีนี้เราก็ นมเปรี้ยว บีทาเก้นครับบีทาเก้น เจาะลงไป นี่ครับ อันนี้ถ้ามันหวานเกินแล้วอันนี้นมเปรี้ยวมันตัดความหวานครับ เลยตัดกันหน่อยนึง เนี่ยครับ อร่อยมากแหละทีนี้ สุดยอดครับเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน มาเลยครับพี่น้อง ทานด้วยกันครับ เคี่ยวน้ำตาลกรุบๆกรอบๆด้วย อร่อยจริงๆ นี่ครับ น่ากินไหมครับเนี่ยมะพร้าวเต็มไปหมดเลย นี่ครับ เราอยู่แต่ในบ้านครับช่วงนี้ครับเนี่ยครับอยู่ในบ้านกินกินอะไรก็หากินอยู่ในบ้านนี้ อร่อยมากๆครับ โดยเฉพาะมะพร้าวอ่อนนะ ลูกอ่อนๆ ถ้าเราใส่น้ำหวานฮีโร่บอยอย่างเดียวมันหวานเกิน ตัวนี้ก็ตัวตัดความหวานให้มันออกเปรี้ยวนิดหน่อย อร่อยสุดยอด ลองทำกินดูนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ แค่ มะพร้าว น้ำมะพร้าว บานเฮโรบอย น้ำเปรี้ยว แค่นี้ก็ อร่อยได้นะครับ เคี้ยวน้ำแข็งกรอบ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  อืมอร่อยมากคุณผู้ชมครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสำหรับนี้ก็คลิปนี้ก็เรากระจายฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาดูมาชม ขอให้กดไลค์กดตะไคร้ให้ผมเรากระจายด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับให้ โชคดีมีเงินมีทองครับผมทุกคนครับคุณผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ <coughs> ชมหน่อยครับครับ